คนวันนี้ผมฝันร้ายอ่ะ แล้วเป็นฝันที่แปลกมาก คือเรื่องราวมันเป็นงี้ เริ่มมาจากผมฝันว่าผมอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นวัยรุ่น แล้วก็ เออเป็นตาลุงคนหนึ่งแล้วก็ป้าแก่ๆคนหนึ่ง ทีนี้เรามีป้าอีกคนขับรถมากับหลานสาว ที่เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน แล้วก็เอ่ยปากชวน วันผมกับพี่ข้างๆ ตั้งที่เป็นย้ำครับ ทั้งหมดนี่คือผมไม่เห็นหน้าเลยสักคน แล้วเอาเขาชวนไปพี่ผู้ชายเขาก็ขึ้นรถรถกระบะตาม ขับไปวันต่อมา วันต่อมาแล้วก็ก็กลับมาทักอักผมอีกครั้งแล้วคราวนี้ผมผมรู้สึกอะไรเป็นไม่รู้ไม่ใช่ รู้สึกอะไรก็ไม่รู้อู้ขึ้นอึ้นตามแล้ว แล้วมีตาลุงคนนั้นก็บอกว่า ถ้ามึงไปแล้วมึงไม่มีโอกาสกลับมาแล้วนะ ทีนี้รถก็แล่นผมก็รีบกระโดดเลย โอ้โห ไม่กลัวเจ็บเลยกู ทีนี้ผมก็รีบวิ่งเลยจากนั้นก็รีบถอดรองเท้าแล้วไปซ่อนในห้องน้ำกัน กันรู้ว่าอากระโดดออกมาตอนไหน แล้วก็รีบเข้านอนอ่อนไปแล้วบอกว่า ถ้ามาอย่า อย่าบอกนะว่าอยู่ไหน จากนั้นก็รีบวิ่งเข้าห้องนอนไปไอ้ซุกตัวนอนเลย นอนในผ้าห่มอะครับ แล้วก็นอกจากนั้นอันผมก็ฝัน แบบเข้าใจไหมครับ ฝันในชีวิตจริง ในฝันแล้วก็ฝันอีกที ในฝันในฝันอันก็ก็เห็นตัวแล้วก็ไม่รู้เป็นเงาสีดำๆ เงาสีดำแล้วก็ถือกรรไกรอันหนึ่งด้วย แต่เป็นเงาแบบแบบมืดมืดสนิทอะครับ เป็นแบบมืดสนิทเลย แล้วก็ถือกรรไกรอันหนึ่ง จากนั้นอันก็มีเสียงอย่างของคนแก่ครับ บอกว่ามันรออยู่นะ แกนะกำลังดวงตกนะ มันรอวันที่แกดวงตกก่อน ทีนี้พี่ผู้ชายไอคนนั้นก็ก็รีบวิ่งมาเปิดประตู ทีนี้ผมสะดุ้งตื่นในฝันเลย จากนั้นผมแล้วจากนั้นผมก็รีบวิ่งมาหน้าบ้าน จากนั้นก็สะดุ้งตื่นเลยครับ แต่เสียงเนี่ยเป็นเสียงแบบแบบคนคนแบบ เหมือนวัยกลางคนเป็นผู้ชายครับ แล้วก็อ้อจะมีเสียงเย็นเย็นเยือกเหมือน เหมือนคนแก่ผสมอยู่ เอาง่ายๆครับก็คือ ใกล้จะเป็นคนแก่แล้วแต่เสียงเหมือนคนคนอยู่ในไอช่วง ช่วงช่วงอายุประมาณยี่สิบต้นๆ แล้วแล้ว หลังจากฝันผมก็เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง <sighs> ไม่กล้าไปโรงเรียนเลย ในฝันก็บอกออกไว้ซะด้วยว่า อ่ะ แกกำลังจะดวงตก อกจะทำอะไรก็ระมัดระวังตัวหน่อย พูดเหมือนว่าเราเอาไปทำอะไรให้ใครเกลียดมาครับ งั้นขอหยุดอัดวิดีโอแต่เพียงเท่านี้